อ๋อเนี่ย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 โอ้โหใครเข้าห้องช้าเนี่ยโอ้โหดูดูดู
แป้งไม่มีขึ้นอ่ะไม่อ่อนอ่ะ
เออแป้งไม่ออน
อ๋อเราเราปิดปิดออนปิดออนได้กู
เออ
มา
กูเพื่อนเห็นว่าเล่น
ปิดออน
ช้ามาช้าเนี่ย
เดนบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่เราเรามาเรามาก่อนใครเลยเรามาก่อนใครเลย
มาช้ามาช้า มาช้าเนี่ยมาช้าไม่ไม่ไม่
อัดอัดคลิปเสร็จไปตั้งหนึ่งคลิปอะคิดดูอะอัดคลิป
ไม่ไม่สนไม่สนไม่สนเธอเธอห้องเธอเข้าห้องช้าเธอเข้าห้องช้า
เออไปไปจูยาวคือจะ ก็จะก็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 เชิญหน่อยพี่
ไม่ไม่สนไม่สนไม่สน
เชิญหน่อยเชิญหน่อย
อะไรกันครับเนี่ย
เชิญหน่อยดิเชิญหน่อย
ช่วยหน่อย
<laughs> ผมใช้ perk นี้ก็แล้วกันผมเชื่อว่าผมน่าจะโดนบ่อย
ต้องมี perk กันแหละ
ผมไม่ได้มาเล่นเก็บ perk อะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนเล่นเก็บ perk ก่อนนะ
ถ้าเล่นไปเมื่อวานตาเดียวเอง
อ่าแล้วเล่นไปสักพักหนึ่งแป้งก็แบบเออไม่ไหวแล้วพี่เออเออเออ
เออ ก็เล่นเนี่ยเล่นรอบเดียวกูบอกอะไรวะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เลย
ไม่เอาไม่เอาแล้วพี่
ขอวิ่งไปหยิบน้ำอ่ะ
ขอผมไปหยิบน้ำด้วย
ขอแห้ง
นี่ไม่มีน้ำกินเหรอ
เธอเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่
เออน้ำหมดเลย
คนที่ฉันรักอีกต่อไป
ไหนใครมีน้ำบ้าง กินด้วย
โหพี่
มึงก็ไปหยิบที่บ้าน
มาเนี่ยเนี่ยผมมีผมมีโค้กผมเพิ่งไปต้มมาเมื่อกี้นี่เลยนะเว้ย
ยังไม่มี เดี๋ยว
เออ
โค้กก็ต้มด้วยเหรอ
พกจากใบอ่ะใบไม้อ่ะ
<laughs>
ทำเองเลยเหรอใส่ผักชี
ใช่พี่ ใส่ผักชีใส่ผักชีแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ใส่หม้อใส่ต้มแล้วก็แบบ
ที่ใส่ผักชี
กว่าจะอัดแก๊สได้พี่รู้เปล่าว่าไม้ไม้ไผ่ที่ผมใช้ทำเนี่ยมันพังเปียน
ลำบากชิบหาย
ใช่พี่
ทำโค้กกินเองไง
ข้าวหลามอ่ะ
ผมว่ากดกันดีกว่านะขี้เกียจแชร์แล้ว
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ไม่พร้อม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 
พร้อมยังพร้อมยัง
หลอกหลอก
พร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะอ่ะพร้อมพร้อมไม่พร้อมไม่
หลอกหลอก
พร้อมไม่พร้อม
เอ้ยเพราะเพราะเพราะไม่เพราะ
พร้อมพร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม
หลอกหลอก
พร้อมไม่พร้อมอ่ะแน่แน่อ่ะแน่อ่ะแน่
อะไร
อ่ะอ่ะอ่ะแน่แน่
เออเออกดกด
ออกเกมอะไรสัตว์
<laughs> โอ้ยนี่ถ้านี่ถ้าไม่ขัดนะเรื่อยๆเลยผมบอกให้
ออกเกม โอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมแดกนะครับ DEVOUR นั่นแหละกับโหมดฝันดีไม่ใช่ครับ
หมดฝันร้าย
ใช่วันนี้
กำลังตั้งใจฟังเลย
<laughs> วันนี้เรามาต่อนะครับเป็นโหมดฝันร้าย คิดว่าวันนี้อย่างต่ำน่าจะกี่รอบอ่ะ
หนึ่งอะหนึ่ง <chuckles> เทคเดียวผ่านอะ <chuckles>
อ่า เทคเดียวเหรอ
เออ
เฮ้ย
<chuckles>
คิดว่าเทคเดียวก็จัดไปครับ
เราเทคเดียวพอแล้วเปลืองฟิล์มโหใช้เยอะ
เปิดฟิล์ม
อืม
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ใช้ฟิล์มกันยังอยู่ก็ยังเขายังใช้ฟิล์มกันอยู่เหรอวะ
เอ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออย่าลบเหลี่ยมนะ
อ่ะ
เดี๋ยว
ลบหลู่
เอาที่มาถึงมันอะไรไม่รู้สั่นๆเลย
แล้วไฟฉายก็ไม่มีดูดิ
ฟ้าผ่า
อ่าเออลืมไปเลยว่าโหมดนี้ใช้ไฟฉายไม่ได้
เรา
ชิปหายแล้ว
เราต้องใช้ถ่านปะ
แป๊บนึง ไม่มีฐานพี่
ชาร์จกันปะ
จริงเหรอ
หรอไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
อุ๊ยอะไรมันสั่นเลยนะ
เฮ้ยพี่
ปกติฝันร้ายมันปิดฐานไว้อยู่แล้วอะ
อย่างน้อยเราก็มีอ่างเราว่ะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปดูก่อน
สรุปสรุป สรุป develop มันเป็นแก้อ่างแล้ว
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูหยอกกูหยอกกูหยอก
โอ้ย
แล้ว
ขึ้นไม่ได้เฉย
ใจเสียเลย
เฮ้ย
อืมขายตรงนี้เลยเหรอ
แล้วห้องน้ำเราจะปลอดภัยปะวะ
มีฐาน ปลอดภัยเนี่ยกูมารอหน้าศาลเนี่ย
ไปดิพี่ รับประกันจากการที่พวกเราเล่นกันมาหลายกีตา
เออเรายังเชื่อมั่นอยู่
วันนี้อย่างเดียวที่ทำได้คือวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งให้ไวที่สุดอะเผาไม่ได้
เนี่ย ประกันชั้นหนึ่งอะ
มามามาแล้ว
เฮ้ยมี่ไปไหนหลับบอหลับบอหลับบอ
ซานดาว
เทมไปไหนวะเทมไปไหนกูหาเทมอ่ะ
โอ้ยอยู่อยู่นี่
เอ๊ะไม่เห็นวะเทมอยู่ไหนวะไอเทมอยู่ไหนวะ
อาจจะอยู่ที่ถ้ำแล้วก็ได้พี่
เทมอยู่ไหนวะไอเทมอยู่ไหน
เฮ้ย
ลองหาในถ้ำดู
นี่เป็นไงพี่ม่อนพี่ม่อนผมแอบพวกเขาอยู่พวกเขาไม่เห็นผม
กูอยู่กูอยู่
เทมอยู่ไหนวะเทม
เขาไม่เห็นผมเว้ย
ลองไปดูในถ้ำก็ได้พี่ดูในถ้ำดู
เทม
เออไปดูในถ้ำเลยเออไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
รอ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 จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ จริงเหรอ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 ไอเทมอยู่ไหนวะเทมอยู่
เพื่อน
โอ้ยพอเถอะไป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 ก็ได้ไปก็ได้
ไหนวะ ใครเปิดแล้ว
เพื่อนโชคดีเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
อ้าวมันไปแล้วนี่
มอน
เอ้าพี่ม่อน
คานเข้าไปแล้ว
มอนเปิดเลยเนี่ย
ชิบหายแล้วต้องไปต้องไปขวางปะเนี่ยต้องไปขวาง
อ้าวตรงนี้ไม่มีพิธีวะ
พี่ม่อนเราต้องไปขวางตอนที่มันเข้ารูไหมเนี่ย
โล เออมอน
มาเร็ว
เฮ้ยมัน
มึงรีบไป
พี่เราไม่สามารถขวางได้มันไม่มา
มันมันสุ่มมันสุ่มมันสุ่ม
มันสุ่มพี่
เฮ้ยพี่ได้ไม้เขียนไม้เขียน
เดี๋ยวกูไปดูในบ้านนะ
อ่าผมล้างถังเฮ้ยรอด้วยไอ้อ้วน
อยู่วะ
ไอ้อ้วนรอด้วย
เฮ้ยแค่เข้าห้องน้ำไปปิดปิดประตูนะเข้าห้องน้ำอ่ะเพราะพี่วางไข่ไว้ในห้องน้ำมันมีทางเข้าทางเดียวเข้ายาก
อ้าตูด
โอ้ยมีไข่อยู่นี่อ๋อมันวางไข่ไปแล้วทุกคน
โดนขัดตูด
ไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันมาวางไข่ไปแล้ว
สวยไปอยู่ในอ่างนะลาก่อน
หายแล้ว เฮ้ยแต่มันมันไม่ล่าเรามันแปลกว่ะหรือว่าเรายังไม่เผามันเลยไม่ออก
ยังไม่เผาพี่ยังไม่เผา
อ่าโอเค
<chuckles> มันบอกว่าอย่าให้กูล่าไหมล่ะ
ได้เขาว่าอยากได้อยากโดนเหรอคาวบอย
เฮ้ย
คาวบอยคนนั้นน่ะ <laughs> โคตรไม่เหมือนเลยแต่ก็ใช้ได้อยู่
<laughs>
นี่โหมดฝันร้ายเหรอวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> มันแค่เริ่มต้นหรือเปล่าวะ
เอาละเอาละเอาละ
<laughs> ใจเย็นดิ อย่าอย่าเพิ่งปากดีไอ้เหี้ย
เอ้ยผมผมก็ไม่ได้ปากดีผมแค่ถามเฉยๆ เรากำลังเล่นโหมดฝันร้ายอยู่ใช่ไหม หรือว่าต้องถามแบบเรากำลังเล่นโหมดฝันร้ายอยู่ใช่ไหมครับ
ได้
กุญแจห้องหมายเลขหนึ่งผมเปิดไม่ได้ครับ
ใช่ครับ เราจะต้อง
เฮ้ยใครวิ่งมาเนี่ย
มีกุญแจหมายเลขหนึ่งอะ
เอา
เฮ้ยใครไม่ยอมปิดไม่ยอมปิดประตูห้องเหรอยุงเข้า
ไปไปอยู่คนละจุดเลยไหม ไปอยู่คนละจุดเลยไหม
เอาปะล่ะมาดิ
แต่ก่อนกูคิดว่าอะไรมันใกล้สุด
จบแล้วไอ้สัส
<laughs> หาก่อน เอานี่แหละน่าจะใกล้มั้ง
อะไร ฮัลโหล
รูปดะรูปดะรูป
เฮ้ยนี่ไงคุณกุญแจหนึ่งกุญแจหนึ่งพี่มีพี่มี
กุญแจหนึ่งอยู่ชั้นล่างพี่ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างอะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวเอากุญแจก่อน
เผาเลยดีไหมนะ
ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม
เผาเลยดีไหมนะ
เฮ้ยมันเอาไข่ไป
ไหนปิดประตูด้วยดี
เอาไปได้ไง
แมงมุมเอา
ปิดประตูด้วยดีโอ
แมงมุมไม่ไม่ไม่ไข่ยังไม่ได้ล้าง
้ เอาเหรอเก็บมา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 
เก็บยังไงไอ้เหี้ยเผาไม่ได้อะ <laughs> เฮ้ยสามารถแยกจากมันเลยได้ป่าวะ
มีมีถ่าน
มามามาเปิดหน่อย
โอเคไหนไหนว่าคุณอยู่ไหนกูเผาเอง
เอ้ยพี่ห้องประตู
จะเผาแล้วนะ
เดี๋ยว
ข้างด้วยพี่ประตูข้างด้วยพี่มัน
กูเอาไข่วันนั้นเดี๋ยวกูไปขโมยจากแมงมุมก่อนอย่าเพิ่งเผานะเพราะว่าแมงมุมมันเอาไข่ไป
นี่นี่นี่
เฮ้ยเผา
แล้วเราไม่มี
จะเสร็จแล้วนะเผาแล้วนะ
แล้วเราไม่มีที่เผามันมึงไม่สนใจกูเลยไอ้สัส
<laughs> ล้อเล่นโน
อยู่ในตำแหน่งที่
เอ้ยวางอะไร
เพราะฉัน
เผายังไงเกลือเผาไปชิบหายแล้ว
เออแต่พี่ไม่สามารถดูผมได้เฮ้ยได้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 
อย่า กูอยู่หน้าบ้านมึงเนี่ยหน้าบ้านเฉยหน้าห้องเนี่ย
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรใครทำอะไรใครใครทำอะไรใครทำอะไร
อย่าเพิ่งเผานะเว้ยของเราอะมันไม่มีรูตรงหน้าเราเลยอะ
อ่ะเจ๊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 ดูไม่มีอะไรฮะ
โอ้ยมึงสไลด์ออกไปอย่างนั้น
มองอะไรพี่มองอะไร
สไลด์เป็นนักบอลเลย
เน่เน่เน่พี่ดูพี่ดูพี่ดู
ดีใจสไลด์เป็นนักบอลเหรอ
โอเคมาพร้อมเอาเลย
ไอ้ไอ้ไอ้เทมไปเป็นครึ่งแล้วกูว่าไหม
อ่าไม่ไม่ถึงไม่ถึงก็พร้อมกันนะพร้อมกันหมดอ่ะ
เลย
เออ
กูไปละบาย
อุ้ม
กูก็ไปเหมือนกันนะ
กูก็ไปเหมือนกันนะ
แม่งมาแล
มาแล้ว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 
้ ว
ไปแล้วปิดประตูได้ปิดประตูได้อยู่เข้า
มาแล้ว คนท้ายมีประตูนะคนท้ายมีประตูนะ
ทำไมมันเงียบจังวะ โอเค
เย้ย
นี่ไง
โอเค
ไปทักมันอ่ะ
อ้าวไม่ถือไข่ไว้เหรอเดี๋ยวมันขโมยนะ
ว่าไปไหนเนี่ย
เออพี่พี่พี่เบนไปถือดิพี่เบนไปถือไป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 
พี่ถือดีกว่า พี่เอา perk ถือของวิธีกรรมมาจะได้วิ่งไป
มาแล้วพี่มันมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่โดดไม่ได้ไอ้เหี้ย
มาแล้วพี่พี่พี่มาแล้ว
เฮ้ยโดดไม่ได้จริงจังไอ้สัส
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
นั่งนั่งนั่งโดดนั่งโดดนั่งโดด
มาแล้วพี่มาแล้วแบกอะไรแล้ว
ไอ้เหี้ยโดดดังยากม่อนประตูเปิดม่อน
เออปล่อยมันเปิดกันแหละ
ไอ้ม่อนประตูเปิดนะ
กูไม่ปิดละ
เอาละครับออกเฮ้ยเร็ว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 ไปปิดรูไปปิดรูไปปิดรู
ผิดรูผิดรู
ปิดรูปิดรู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย กำลังฝันหวานเลยเมื่อกี้
ตามหาตามหา
เออ
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยรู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 ในนี้รูในนี้
พี่เผาให้พี่เผาให้
รูนี่รูในนี้รูในห้องครัวไม่ไม่มันกั้นกูอยู่ไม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 ่เธอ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหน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 
ไหนไหน
ไหน ไหนพี่ม่อน
ไหนไหนไหน
เออโอเค
โอ้
หัวกูเลย
ยไอพี่
เอาเอาไข่ที่ไปเอาไข่ที่ไป
พี่เบนพี่เบนมุกหนึ่งพี่มุกหนึ่งมุกหนึ่งมุกหนึ่ง
เอ่อไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวไปก่อนไปเดี๋ยวค่อยมา
เทียบเคแมงมุมก่อน
โอ้อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเราต้องล่อแมงมุมออกไปจากห่างๆพี่เบนนะเข้าใจไหม
กูกูมีไฟฉายอยู่กู
โอ๊ย
reload ไปนิดนึง
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยยังไงยังไงใคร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 ไปดูแล้ว
โอเค
โดดข้ามกระโดดข้ามโอ้ยโอ้ยโดนกัดโอ้ยโดนกัด
ไม่มีไฟฉายเลยอะ ไม่มีถ่านอะ
ผ่านหมดระวังนะมี
อืมแมงมุม
ไหนไหนไหนพี่
เยอะมากโอ้ my god โอ้
นอนเยอะแมงมุมนอนเยอะนะแมงมุม นอนเยอะ
my god โอ้ my god
ตรงนั้นสามตัว
โอ้ my god
ล่อมา โอเค น่าจะเรียบร้อย
ไหนพี่สักมุก
นี่มึงต้องการอะไรจากสังคมเนี่ยฮะกูทำประโยชน์ให้ขนาดนี้
ต้องต้องการให้พี่เล่นมุกเสี่ยวใส่ผีสักหนึ่งมุกพี่จีบสาวอ่ะ
ก่อนก่อนสักมุกให้ก่อนดิ
อ่า
อ่า
แมงมุมเยอะจริงๆครับ
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
มึงอะความไปทำถือไข่ไว้ทำเหี้ย
โอ้ เอาพี่มุกเสี่ยวที่พี่สัญญาไว้อะไหนอะ
ฮะ
มึงไม่เปิด Google อีกเหรอวะ
พี่ไม่เปิด Google วะ
การบ้านให้ส่งครู love you ให้ส่งคุณฮิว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 ไปไปไปพอละไอ้เหี้ย
คิวคิว
พี่ผมยิ้มไม่หยุดเลยว่ะพี่
มึงไปทำก่อนไอ้ต่างเดี๋ยวกูจะวิ่งไปเลยนะ
โอ้ โคตรฮาเลยวะ
แล้วผีไล่ตามมาลมลมไม้ใส่
โอ้โหพี่ไม่ใช่เดนไว
เออมาแล้วมา
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไป
ไปแล้ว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 
แล้วมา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 แล้วไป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 
แล้วไปแล้ว
ไปไปไป
ฮะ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 
Come on let's go
เร็วเร็ว
go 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 move move
โอ้ยมึงเยอะ
ชั้นบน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  ชั้นบนห้องเก็บของพี่ห้องเก็บของผมได้ยิน
ทีมทีมงานทีมงานขึ้นไปแล้ว
ห้องเก็บของ
แมงมุมเยอะ
เร็วทีมงานเร็ว
ของเก็บของ
มึงขึ้นไปทันมึงก็ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดกัดโดนกัดโดนกัดไอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วทันไหม
เฮ้ย
ไม่ทัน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 
พี่ซ่อนตู้ซ่อนตู้
ต้องทัน ต้องทัน
พี่บอลพี่บอล
เฮ้ยไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยอะไรกระพริบ
หาย
เฮ้ยเชี่ยมันกระพริบ
เฮ้ยพี่บอลระวังหลัง
อุ้ยเชี่ย
เย้
เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ยเปิดบทกลัวแมงมุมน่ากลัวกว่าเดิมอีกไอ้สัตว์
คือพี่ ผมอยากถามว่าถ้าผมแตกแล้วแบบให้มันกลับไปอะ
แล้ว
ทุกอย่างมันจะคืบหน้าขึ้นไหมวะ
ไม่อะ
หนูจะออกไปข้างนอกไปเผาไข่แต่ไม่รู้ว่าแมงมุมจะมาเกาะไหม
เฮ้ยไปแล้ว
มาแล้ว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 
แล้ว Come on let's go
โอ๊ยติดติดติดโอ๊ยติด
โอ้ยโอ้ยออกออกไม่ได้ออกออกไม่ได้โอ้ยไม่ไม่
ออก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 ไม่ได้ออกไม่ได้โอ๊ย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 
ไม่
มาทางนี้กันได้ไงเอาเผาเผาใหญ่แล้ว
โอ้โอ้โอ้กลับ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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเจอไข่อีกใบหนึงแล้ว
ไหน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 
เก็บมาเก็บมาพี่เก็บเองพี่เก็บเอง
ไหนไหนไหน
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
อ๋อเผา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 
โอ๊ยเผาไม่ได้พี่เผาไม่ได้เผาไม่ได้
หนูไม่มีหนูไม่มี เฮ้ยติดยายกลับไม่ได้
อุ้ยไข่สองใบที่มันเลย
พี่พี่ตามหลังมันอยู่พี่ตามหลังมันอยู่มันจ้องใครไม่รู้
ไข่สองใบที่ ไข่อยู่เนี่ยไข่อยู่ที่มันหมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่แล้วทานทานทานอยู่ไหนทาน
ถ่านไฟฉายตากบเชี่ยยายแมงมุมปิด ไม่มีถ่านไม่มีถ่านไฟฉายตากบ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมมานี่มาแมงมุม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 ปึ๊บกระโดดข้ามอืมปิดประตูเอ้าเฮีย
ตอนนี้มัน
ไม่มีถ่านเลย
ไอเฮียไอเฮียแมงมุมกัดอ้าวู้วู้
ตอนนี้ อะไร มาอีกแล้ว ถ้ามันจ้องใครมันก็กับคนนั้นเลยหรือเปล่าวะ ขอแอบตรงนี้ดูดิ ตรงนี้น่าจะรอด สรรหาที่ใหม่
ผมว่าห้องครัวมันปลอดภัยชิบหายเลยวะ
เหรอ
อืม
หรือว่าเรา จะย้ายถิ่นฐานมาไปเป็นเชฟแทน
หรือว่าเราควรเริ่มเกมใหม่วะพี่
เออ
เอ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ย
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพนะฮะ
กี่ศพแล้วอ่ะที่โดนเมื่อกี้
<laughs> อย่างน้อยกูยังไม่โดน
ผมก็ยังไม่โดน
กูก็ยังไม่โดน
กี่โม
พูดมาได้ พูดมาได้มึงเนี่ย มัน มันมานะไอ้เหี้ย
แต่ก็ไม่
ไม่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  ไม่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 แมงมุมมันมันมัน
อุ้ยเชี่ย ไอเบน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 วอตไอเบน
กู
ไอเบนเหี้ย
กูทำอะไรไม่ได้เลยม่อนม่อนพยายามเกิดให้ได้ขโมยนะ
เออ ไอ้เหี้ย
มันไม่มีหนทางจริงๆแล้วถ้ามันทำวิธีนั้นไม่ได้ต้องต้องเริ่มใหม่วะ
ไม่มีไฟฉายจริงเหรอวะ
ทำอะไรกัน
ฮะ
สองคนนี่
โอ้ยมันสว่างว่ะ
แป้ง ตีปิงปองกันไหม
มา
มาเฉย
เนี่ยมีโต๊ะปิงปองอยู่อะ
เฮ้ยก็บันไดนี่ไงบันไดเนี้ยไม่โดนไม่โดนปิด
โลเพ
ไม่ไม่ไม่มึงลองดูอีกอันดิ
โลเพ โลเพตีปิงปองตีปิงปองโลเพ
เออว่ะเข้าห้องน้ำตรงห้องน้ำมีใหญ่ไหม
โลเพ โลเพตีปิงปอง
ไม่มี
เออใช่ขึ้นบันไดเล็กแล้วก็ไป ทะลุห้องน้ำได้นี่
เออเนี่ยกูคานดูอยู่แต่แมงมุมโคตรเยอะเลยนะ
เออว่ะกูลืมคิดเพราะเพราะฝั่งตรงนั้นมีใช่ไหมตรงหน้าห้องพัสดุ
เอาแป้งโห
เออ
โอเคกูรู้ละ
ไปเก็บลูกมาเลยข้างหลังอ่ะ
<laughs>
เอาเซิร์ฟเซิร์ฟ
อืม
เอ้ย เอาเอาดีเอาดีเอาดี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
โลเพ
มึงเล่น วี อาร์ กันเหรอ
เอ้ย
อืม เล่นปิงปองพี่ปิงปอง
โอเคตีไม่ได้ข่าวตีปิงปองกัน
ใส่แว่นเหรอใส่แว่นเล่น
ปิงปอง
วีอาร์ปิงปองกันเหรอ
ปิงปองปิงปอง อืมอืม
แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตรงบันไดใหญ่อะบันบันไดใหญ่อะมันมีแยงมุมปิดไปหรือยังนะ
มีแน่แน่
มีมีปิดอยู่มีปิดอยู่
ห้องน้ำมีฐานอันนึง
เฮ้ยไปแล้วหมดมา
โอ้ย
ห้องน้ำมีฐานอันนึงเด้อแต่ว่า
แล้วแป้งคานอยู่อ่ะกำ
ไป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 
อ่ะผมเผาให้พี่เบนแล้วเปิดทางให้พี่
ตรง
โอเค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 
เบนเรียบร้อย
แมงมุมแมงมุมกินหางมีนี่อยู่มีมีมีแบนเดด
แมงมุมกินหาง
เอ้ยไม่ใช่งูกินหาง
งู
อ้าวภารกิจสุดท้ายของกู
นี่ไงวะ
เชี่ยมันโคตรเยอะเลย
ข้างบนเหรอ
พี่บอลไปพี่มา
ไอ้เชี่ย แมงมุมเยอะเกิน
โอ้ กูตายกูตายแน่กูตายกูตาย
เย่
อ่ะ
no
ไม่ภารกิจสุดท้ายกูว่าจะเป็นคนหล่อๆไปเผาแมงมุมให้ซะหน่อยไอ้เหี้ยแบตหมด
<laughs>
แม่งขึ้นไปเป็นมุมแม่งยังเยอะ
เยอะจริง
บอกแล้ว
อ่า
เฮ้ยเบนเดี๋ยวบอกว่าจะไปพักร้อนไง
พักลานไอ้เหี้ย โอ้อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยสัตว์
แม่งเกือบผ่านแล้วอ่ะนิดเดียว
อ่าถูกใช้ไปที่วางไข่แล้วไม่นะ
เผาข้างบนก่อนทิ้งเหลือข้างล่างไว้ปะ
พี่เบน พี่เบน
ฮะ ใครเรียกกูวะ
เออ อ้อขวางทาง อย่าที่เธอที่รัก ไม่ ผมขวางทางไว้อยู่
ลูกใคร
เฮ้ยสวย
อ๋อเหรอ
<laughs> อ๋อ
นี่ไหนเนี่ย
ไม่บอก เดี๋ยวพี่มาถามมุกเสี่ยว
<laughs>
<laughs>
เป็นไงที่กูขอถามมันเลย
ไม่บอก
เออเปิด Google ไว้เลย
ไม่บอก
คนอื่นบ่อยที่หาย
นะ
ผมจะไม่บอกว่าผมอยู่ไหน หาไปเถอะ ไป
พี่วางไข่ไว้ในห้องน้ำนะปิดปิดประตูไว้นะเข้ามา
สาม
อ๋อเจอแล้วห้องสาม
เราจะเริ่มเผาจากจุดที่มันไปยากๆก่อนไหมแล้วเหลือแบบที่ง่ายๆไว้เผาตอนสุดท้ายอะ
อ่า
ทำอะไรก็ทำพี่ แต่เร็วๆหน่อย
เอ้ยต้องรีบ
ในห้องน้ำมีไข่นะปิดประตูด้วยนะ
เออพี่ตอนที่ผมเดินผ่านมาผมเห็นไข่อยู่ในห้องครัว
ค่อยๆเดิน
พี่ลองไปเก็บได้นะ
โอเค
ก็ที่ยากๆก็คือข้างบนไว้ข้างบนแม่งยากจริง
เออโซนข้างบนอะไปหมดเลยแล้วก็
ใช่
เฮ้ย
โซนตรงกลาง
เฮ้ยอย่า
เหลือตรงถ้ำกับอันนี้ไว้ก็ได้ห้องถ้ำน่าจะได้อยู่
เฮ้ยอย่าจับดี อย่าหนี
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยพี่อะไร ฮะ ฮะ
ขอสักมุกขอสักมุก temmie
ชิบหายนะ เอ
ขอสักมุ่กโอ้โหเอามามาเขา
อ
พูดเป็นเล่นอะไรมาสักมุกสักมุกอ่ะสองมุกอ่ะ
อยากได้แล้ว
<laughs>
มึงอย่าสะบัดตัวเยอะนะเดี๋ยวมันหลุดได้นะเมื่อกี้
อ่า ฮะแม่
โอเค
อะไรนะ แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมมานะ
ของแม่มาอ้างแล้วไอ้สัตว์ใครมีกุญแจวะ
จบแล้ว
ห้องแปดอะใครมีห้องแปด
แจที่เห็นหมดเลย
กุญแจอะไร กุญแจห้องแปดอยู่กับผม
แจของแปะ
<laughs>
ชิบหายแล้วเอ้ย trade trade เดี๋ยวพี่ไป trade อันนึง
เทรดอะไร เทรดไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทุกการเทรดมีความเสี่ยงนะเว้ย
trade ได้ trade ได้
พี่เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
มา trade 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 แล้วเออ
เอียดแค่
เฮ้ย
แหมนะ
เทรดคู่กันอย่างนี้เลย
ไม่เปิด
trade trade
เอาว่ะ
ไปพี่ขอสมุก
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกูออกกูเดินออกนะกูเดินออกนะ
เอ้ยพี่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 
ไปไม่เปิดประตูไป
กอดคอพี่ม่อนอยู่ด้วยนะ หัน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 ไปทางเมื่อกี้ดิหันไปทางเมื่อกี้ เหมือนล็อกคอพี่ม่อนอยู่อะ
ไหนให้ดูหน่อยกลับไปดูหน่อย monniiez พี่ชาย พี่ชาย
เหรอ
เหมือนล็อกคอแบบเฮ้ยเล่นหัวอะไร
พี่ล่าพี่ปิดประตูให้ด้วยโอเค
หมดพอดีเลย
เออเอ้ยไม่ตามกูมาตามกูมาตามกูมาไอ้แมงมุม
น่ากลัวชิบหาย
กันไว้นะแป้งเดี๋ยวเราจะล่อแมงมุมทุกตัวเข้าไปในเก็บในห้องแมงมุมอยู่ตรงไหนอีกมีใครสังเกตเห็นแมงมุมไหมรายงานเห็นแมงมุม
พี่เก็บไว้ก่อน
ชั้นล่างชั้นล่าง
ว่ายังไงบ้าง ชั้นล่างอยู่ไหน
ชั้นล่างส่วนกลาง
เดี๋ยวกูพามากูพามาอยู่
ส่วนกลางส่วนกลางห้องที่บิลลี่อยู่
อ่านี่เราจะเอาแมงมุมไปเก็บในห้องใช่ไหม
ใช่พี่
ตุนตุนแมงมุม
มามา อย่าเผลอไปเปิดห้องนั้นเชียวนะ
เออห้องนั้นไม่มีพิธีพิธีกรรมไว้พี่
เดินมาอยู่เดิน
อ่าให้มันตามผมให้มันตามผมให้มันตามผม มาดีแล้วบิลลี่ ห้องนี้มีเพื่อนของแกอยู่อ้าวเฮีย อย่ากัดกูกูเรียกพวกมึงนะ
มาตรงกลาง Temmie มารับพี่หน่อยพี่มีแมงมุมอีกสองสามตัว
เอ อ
ตรงกลางเหรอตรงกลาง
มึงได้ไข่ใหม่แล้วใช่ไหมเทม
อ่า
ได้ไข่นาฬิกาทรายพี่
อ๋อนาฬิกาทราย
ตรงกลางพี่อยู่ไหนเนี่ย
ส่วน ส่วนกลางอ่ะ
อ้าวนาฬิกาทรายกูเผาไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ส่วนกลางไหนวะ
ที่มันเป็นที่ต่อระหว่างอ่างห้องน้ำแล้วก็ห้องที่โต๊ะเยอะ
ฮะ
ก็ทำให้เหรอ
ชั้นบนชั้นล่าง
ๆชั้นล่างดิ
ชั้นล่างชั้นล่างที่มันมีโต๊ะเยอะๆอะ
มันมีโต๊ะเยอะๆไหนวะ
เนี่ยพี่รออีกสองตัวเนี่ย
เนี่ยห้องเนี่ย
ห้องเนี้ย
ไป
นี่นี่นี่
มานี่เรามานี่เราเด็กๆเด็กๆจ๋าโอ้ยเหี้ย
โอ้โหสอง
<laughs> มานี่เร็วมานี่เร็วเด็กๆอ่าตามมานะ
มานี่อีกตัวนี่นี่อีกตัวโอเค
โอ้ยแป้งแป้งไม่มองไม่มองหน้าหน่อยเหรอไม่มองหน้าหน่อยเหรอ
ทัศนศึกษา
<chuckles> ไม่อะเขินเขินพี่ม่อนหนูเขิน
ไอเทมไหนๆก็ไหนแล้วมึงเอาไปเลย
มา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 เร็วมาเร็วเด็กๆตามมาเร็ว
เดทแรกของหนูมันก็เขินอย่างเงี้ยแหละพี่ม่อน
เอาละผมเหมือนเป็นครูพาไปแบบทัศนศึกษาเลยพี่อ่าไปเร็วเด็กๆอ่าเลี้ยวซ้ายนะตามอาจารย์มา
ระวังเด็กทรยศ
เร็ว อ๋ออ๋อ มาเลย
เด็กดื้อไหมเด็กดื้อไหม
มาดิพวกเหี้ย เยอะเหลือเกินโอ้โอเคพี่
เฮ้ยมันรอด
ว้ายโอ้มันรอดออกมาได้
เฮ้ยมึงปิดไม่มึงปิดไม่สนิทอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเออ
เด็กๆมาเร็ว อ่า
เอามันไปขัง
เข้าออกแล้วบาย
แป๊บแป๊บแป๊บไอเทมไอเทมเทมเทมไปก่อน ปิดไอ้เหี้ยไม่ทัน
มานี่เด็กๆจุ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 มานี่มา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 โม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 
อ่ะกูกูกูโยนละ ใช้มือ
มานี่เร็วมานี่เร็วโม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 เดี๋ยวไปอีกห้องนึงแล้วกันห้องนี้
มึงปิดไวไปเมื่อกี้
ห้องนี้น่าจะเต็มละ
เออมันมี limit หรือเปล่าวะ
อ่า มานี่เร็วมานี่เร็วโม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 มานะตามอาจารย์มาเดี๋ยวพาไปเที่ยวแล้วครูก็จะปิดห้องขังพวกมึงไว้ในนี้แหละไอ้พวกโง่ไปละ
เจอไข่กันไหม
ไม่เจอว่ะ
เออว่ะไม่เจอใหม่เลย
ผมจะเผานาฬิกาทรายนะ
เดี๋ยวขอดูก่อน เอาเลยก็ได้
โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้
ได้ไหม
โอ้เจสันเจสันตามฉันมาเจสัน
โอเคกันไว้แล้วเอ้ยเดี๋ยวพี่ม่อนไข่อยู่นู่นน่ะ
เจสันมาเร็วเจสัน มาเร็วมาเร็วมาเร็วตามครูมา
พี่ไม่มีไฟฉายว่ะมันนึงนะ
ตามครูมา
หนูมีเหรอพี่ <chuckles>
เฮ้ยไอ้เทมมันไปไม่ได้เทม
เจสันตามตามครูมาเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะโอ้ยแม่งเลย
เออ
<laughs> ตามมาทางนี้เจสันอ๋อ
แต่ว่าทางนี้มันอันนั้นนะมีใยมุมกั้นอยู่
พี่มี
มึงต้องไปเอาไว้ห้องอื่นแล้ววะ
อ๋องั้นเจสันครูมีเรื่องจะบอกนะ ห้องคนห้องอื่นๆเต็มแล้วครูว่าเราต้องไปอยู่คนเดียวแล้วล่ะอันนี้มานี่เจสันห้องครัวเนี่ย อาจารย์ว่าน่าจะเหมาะกับเรามากที่สุดละเราชอบทำอาหารใช่ไหม โอเคกูไปละบาย <laughs>
นี่
เรียบร้อยพี่ขังแมงมุมเรียบร้อยละ
โอเค
อย่าอย่าไปฆ่ามันมันได้ไม่เกิด
เออทางสะดวกแล้วของเรา
<laughs>
เอานักเรียนไปลงเรียนหมดละ <laughs> ลงคอร์สทุกคนทุกตัว
<chuckles> อย่าให้เลิกเรียนเชียวนะ
<laughs>
แหว่ง
โรงเรียนนี้ไม่มีเลิกเรียนเพราะโรงเรียนประจำ
<laughs>
<laughs> ประจำตลอดชีวิตแม่งไปเลย
เออ ให้ข้าวมันวันละมื้อพอไอเด็กพวกเนี้ย
ไม่ต้องให้ไอ้เหี้ยปล่อยมันเช้าตาย
<laughs> ไม่ต้องให้
อารมณ์เหมือนกับแบบว่าเป็นครูอนุบาลที่แบบพาเด็กไปทัศนศึกษา
เฮ้ย Temmie temmie ครับมีมุมข้างบนตัวหนึ่ง
ประวัติศาสตร์
อ่าไหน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 นักเรียนผมเองนักเรียนผมเองนักเรียนผมเองมาไหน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 
มันมันอยู่หน้าห้องเนี่ยมัน นี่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 
เอ้ยนี่มัน โดราทีมานี่เร็ว <laughs> โดราทีนี่คือห้องของเธอเข้าใจไหมห้ามไปก้าวก่ายกับนักท่องเที่ยวคนอื่นโอ้ยอย่ากัดกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ากัดกูอย่ากัดกูไอ้ไอ้
<laughs> โดนละที โอ้ยโอ้ย อีตายอีตาย
เรียนคนที่ดื้อวะ
คนนี้ดื้อพี่คนนี้ดื้อเออกูปิดแม่ง
อ้าวปีทำเหี้ยอะไรกูอยู่ข้างใน
<laughs>
เอาพี่จะไปอยู่ข้างในทำไมนี่มันห้องขังออกมา
เออ เฮ้ย
มา
มาแล้วแล้วแล้วโอเคโอเค
เรียนประจำห้องนี้นะ
โอ้
ห้องไหนที่ปิดไว้อย่าไปเปิดใช่ไหม
ใช่พี่ผมขานักเรียนของผมไว้ในห้องในห้องนั้น
เออเขาอย่าเรียกว่าขังมันจะเป็นกักเกี่ยวนงเหนียวเอาไว้มึงต้องเรียกว่าลงคอร์สเรียน
นี่
ป๊อปป๊อปมาเร็ว
เอาเผาดาวไปยัง
เผา
ดาวอยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่ได้ดาวเลยเนี่ย
ต้องรอรอบหน้าบอก
บ๊อบเธอแยกเขี้ยวใส่ครูครูกลัวนะ
อันนี้เหลือไข่ใกล้ๆใช่ไหมไข่ดาบกับไข่ไฟในถ้ำดาบอยู่ข้างหน้านี้นะโอเคน่าจะต้องปล่อยแล้วแหละ
โอ้โหทั้งบ๊อบทั้งทั้งบ๊อบทั้งโดราทีแล้วก็ทั้งใครวะนะไอ้จอช
โอเค
จอชอย่าพึ่งจอช
มา
ไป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 
เฮ้ยพี่บ๊อบมันดื้อบ๊อบมันไม่อยู่ในห้องอ้า กูหนีก่อนละ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ควรจะหนีกูใหญ่มาแล้วไอ้สัตว์
ค <laughs> รูใหญ่มาครูใหญ่มา
เฮ้ยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะครูใหญ่มึงจะไปเปิดประตูให้เด็กปะเนี่ย
เหรอวะ
เออว่ะเป็นไปได้ทางเทคนิค
อีนางครูใหญ่อีดอก
เฮ้ย
เพิ่งเข้ามาในห้องน้ำกูกำลังจะไปห้องน้ำเลย
อยากจะโดนค่ะ
แป้ง ถ้าเราตาย ถ้าเราตายนะ
วิ่ง
ผู้หญิง
นิเกรุนนะโย
<laughs> ถ้าเราตายอ่ะ ฝากเผาวากิวไว้ให้ด้วยขอบคุณมาก
วากิ
โอ้โอเคกูตาย
เอ
อ้าเนื้อวากิวฉันกำลังมาหา
มาแล้ว
พี่บอล
พีระมิดนี่อยู่ไหนนะ
ห้องไหนวะพี่
อยู่ข้างๆลูกตาที่เทมเผาเมื่อกี้เลย
โอเค
ในห้องน้ำในห้องน้ำ
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
ห้องน้ำเหรอ
คันไปคันคันไปคันไป
อันนี้เรา
พี่พี่ยาวห้องนี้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 ปิดประตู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 พี่มันอยู่ มันตามมา ไอ้จิ๋วมันตามมาพี่
แป้งอยู่ไหนนะ
โอเค
อยู่อ่างแล้วพี่
งั้นแป้งจะไปเข้าทางไหนอะ
กดก่อนเป็นนึง
ถ้ามันอยู่ตรงนั้นอะ
พี่
เออเดี๋ยวก่อนนะคือแมงมุมมันติดแล้วใช่ไหม
เราต้องอยู่ในนี้อะ temmie
พี่พี่เราต้อง
อ๋อต้องไปเข้าข้างหลัง
เราต้องซ่อนเลยพี่เราต้อง cover
ผมเชื่อมันจะมาวะ
ไอ้พี่เผาให้รอมันจบตรงนี้
มาดิ เดี๋ยวมันเจอเจ็ดสองพี่ temmie แล้วมันจะหนาว
ยีนไม่รุ่น
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเมื่อกี้โอ้ย
พับจอดูอะไร
ไม่ผมไม่ได้พับจอผมก้มดูอันนี้อยู่แล้วผมเปิดมาหมวกพี่หมวกพี่เกยคางผมอยู่เมื่อกี้ ตกใจนึกว่าตัวอะไร
โอ้
เอาไปละไปละไปละ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะอ่ะพี่ทิ้งถ่านไว้ให้นะ
อ้าวพี่ม่อนมึงอยู่ห้องนี้เองเหรอพี่
ออนมาออนมา
โอ้แมงมุมเยอะมาก
พี่ทิ้งถ่านไว้ละ
อยู่ไหนนะเบน
ทิ้งถ่าน
เบนไม่ลงลงมาเลยพี่เบนลงลงเลย
มอนมา มอนมา มอนมา
ฐานอยู่นี่ฐานอยู่นี่นะ
reload เรียบร้อย
ไปไปไป
ทำไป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 
ไป ไป มันตามมา
โอเค
มามึงเลยเนี่ย Come on let's go
ไปแล้ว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 
เอาไม่มีใครไปถ้ำเลยเหรอ
กำลังมากำลังมา
กำลังมากำลังมาพี่วิ่งมาอยู่
มอน
เออกูแทงให้อยู่กูอยู่ข้างหลังเอาดิ
มอนเร็ว มอน
กูไม่มีใคร
เอา อ้าว
กู
ใคร
กูนึกว่ามึงเอามา
เอ้าใครอยู่นี่
ไอเด็ก เหี้ย
ใครอยู่นี่
แต่อยู่นี่หนูก็ถามอยู่ว่าเอาอยู่ไหนกันวะไป
แป้งแป้ง
วิ่งมา
ไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
แป้งแป้งเอาไข่ไปแป้งเอาไข่ไปแป้งเอาไข่ไปแป้ง
มึงบ้าหรือเปล่า แม่ง
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงหยิบมาแล้ว
ของสัตว์
มันจะกลัวแป้งถ้ามันจะเอามันจะเอาพวกพี่ก่อนแน่นอน
พี่มีไฟฉายอยู่พี่ยื้อได้นิดหน่อย อะไรยัง
yes
เย่
เรียบร้อย
วู้
ไม่มีใครตายเลยว่ะเย่
เรารอดกันหมด
ทุกคนรอด
ช่วยกูด้วย
พี่เห็นอะไรขาวๆนั่นไหม
โอ้พี่เหล่านักเรียนกำลังเดินทางไปที่ทางเดียวกัน
<laughs> เลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้วกลับบ้าน
เลิกเรียนแล้วเด็กๆเลิกเรียนแล้ว
ที่เขาอ่ะ
เอาว่ะฝันร้ายว่ะ
เรียบร้อย
ไอ้กลับบ้านมาแล้วหิวข้าวจังเลยงามงาม
นี่มันเยอะกว่าปกติจังวะแมงมุมเนี่ยหรือว่าที่เราดองไว้
เออ
<laughs> ที่ฉันเอาไปในเอ่อห้องกักขัง
เย
แดกห้มดฝันร้ายโรงแรมเสียแล้ว
Yes.
ปลดล็อกโหมดฝันดี
อย่า
<laughs>
เออ